อ่ะโอเค วันนี้ก็จะเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ สำหรับ คุณบักอึเนาะ คิว แอนด์ เอ ของเราวันนี้
อึบักอึ
<laughs> คำถามแรกก็คือทำไมถึงชอบตกหมึกคะ
ถามว่าทำไมถึงชอบตกหมึกใช่ไหมครับ คือความจริงแล้วก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบนะครับ ก็คือไปไปตกตามพี่นะครับผมพี่เขาพาไปตก ก็คือแบบไปกินไปเล่นไปเที่ยวอย่างเงี้ย ก็คือตกหมึกก็คือเสริมเข้ามา แต่พอเราได้จับคันเบ็ดแล้วเราได้เหวี่ยงเบ็ดลงไปข้างล่างแล้ว รู้สึกว่ามัน มันท้าทายกับชีวิตดีครับผม มีความท้าทายว่าเราจะได้หมึกไหม อะไรประมาณนี้ครับผม
อ่ะต่อไป แล้วตกเห็นลงคลิปตกหมึกบ่อยๆ นี่มันกระทบกับงานประจำหรือเปล่าคะ
ถามว่ากระทบไหมก็คือ ไม่ไม่กระทบนะครับ เพราะว่างานที่ที่ผมทำอยู่เป็นงานอิสระครับผม คือผมบริหารธุรกิจนะครับเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับผม ก็จะมีน้องที่ร้านคอย support ลูกค้าอยู่แล้วครับ ก็คือมีปัญหาอะไรก็ให้ลูกค้าโทรหาผมโดยตรงได้เลย ถ้าผมแบบว่างๆอยู่ผมก็จะรับสายแล้วก็คุยให้คุยได้ครับผมก็ประมาณนี้ครับ คือถือว่าไม่ไม่ส่งผลกระทบมากมายครับผม
ไปคำถามที่สามนะคะ อ่า ที่อยากตกหมึกเนี่ยเพราะพี่ชายใช่ไหมคะ แล้ว วันแรกเลยที่เราจะตกหมึกอะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ถ้าวันแรกต้องเตรียมตัวยังไงใช่ไหมครับ ก็คือหนึ่งเลยเงินนะครับผม เงินแล้วก็คุณต้องเดินเข้าไปที่ร้านขายอุปกรณ์นะครับ ตกตกปลาตกหมึกนะครับผม แล้วก็ไปถามเจ้าของร้านเขาก็จะแนะนำให้คุณได้ครบจบในที่เดียวเลยครับว่าคุณต้องซื้อเบ็ด ซื้อเบ็ด ซื้อรอกซื้อซื้อเหยื่อนะครับผมก็คือมีสามอย่างที่ต้องใช้นะครับผม แล้วก็ความมุ่งมั่นที่คุณจะต้องไปตกนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับ
ต่อไปนะคะ อ่าอยากให้แนะนำเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มหัดตกหมึกอะค่ะ คือเขาจะต้องใช้เหยื่อแบบไหนดีอะสีอะไร หรือยังไงเขาเขายังไม่รู้ไงไม่มีความรู้เลย
แนะนำใช่ไหมครับ คือ ประสบการณ์จะสอนทุกคนเองครับผม คือวันแรกผมก็ไม่เป็นหรอกครับ ขอขอแค่คุณเริ่มนับหนึ่งก้าวก้าวแรกกับมันนะครับผม แล้วคุณก็จะรู้นะครับ คือไม่ต้องให้ใครสอนเพราะว่าสิ่งพวกนี้ มันมีถูกมีผิดเป็นธรรมดาครับผม มันไม่มีถูกไม่มีผิดอะไรอย่างนี้ดีกว่า คือคุณสามารถ เดินเข้ามาที่ริมทะเลแล้วคุณก็โยนโยนไปเลย โยนเบ็ดโยนเหยื่อลงไป แล้วคุณก็จะรู้ด้วยประสบการณ์ของคุณเองว่าคุณจะตกได้เก่งไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมก็จะประมาณนี้ครับ
อ่าเรามันเกี่ยวไหมต้องใช้ตัวแพงตัวถูกอะไรเงี้ยค่ะ
ถามว่าเกี่ยวไหมก็คือว่าก็ก็มีส่วนนะครับผม มันมีส่วนเลยแหละ แต่ว่าถ้าตัวโยไอราคาของโยใช่ไหมครับที่มันถูกๆเนี่ย คุณต้องดูด้วยว่าสีไหนที่มันสวยที่หมึกมันชอบกิน อืมอย่างโยแพงๆสีที่หมึกไม่ชอบกินมันก็มีเยอะครับผมอืมอย่างโยถูกๆแล้วสีที่หมึกมันชอบกินมันก็มีเยอะครับมันก็คือมันไม่ตายตัวครับเราสามารถพลิกแพลงได้จะเอาโยถูก
แล้วตัวถูกๆคุณเคยได้ได้หมึกบ้างไหมคะ
ได้ได้เยอะเลยครับ
ได้เยอะเลยใช่ไหม
ผมใช้แต่ตัวถูกๆครับผม
โอ้ อ่าคำถามนี้สำคัญเลยค่ะอ๋อเขาเรียกว่า
ได้
<laughs> เขาเรียกว่าหมายเนาะหมายไหนที่เด็ดๆแล้วคือต้องแนะนำเพื่อนๆเลยอ่าที่ไหนชอบที่สุดเลย
ที่ชอบไปตกมากๆที่สุดใช่ไหมครับก็ จะเป็นนะครับที่ เกาะสีชังนะครับผม
อืม
อยู่ในเขตศรีราชานะครับเพราะว่าหนึ่งเลยอุดมสมบูรณ์นะครับผม แล้วไปเนี่ยไม่เคยพลาดนะครับก็คือได้กินหมึกตลอดเลยครับ อย่างน้อยก็ประมาณสามโลสี่โลเนี่ยก็ได้นะครับก็ก็มีหมึกเล็กหมึกใหญ่ปนๆกันไปครับผม อืมก็แนะนำให้ไปที่ เกาะ เกาะสีชังนะครับผมอยู่ที่ศรีราชานะครับผมถ้าใครไม่รู้ก็สอบถาม
ส่วนหมายเด็ดๆเรามีคลิปก่อนหน้านี้ให้เพื่อนๆไปติดตามได้เนาะ
ในเมนได้ ใช่ใช่ครับหมายเด็ดก็คืออยู่ในคลิปหลังๆคลิปก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับก็ลองเข้าไปค้นหาดูครับผมมีหมายเด็ดเยอะเลยครับผม
เคยมีลง คำถามจากทางบ้านนะคะ
ครับ
พี่อยู่ในวงการนี้มากี่ปีแล้วคะใช่
ในวงการตกหมึกใช่ไหม อยู่ในวงการตกหมึกก็ น่าจะประมาณเกือบเกือบปีได้ครับผมอืม ถือว่า เวลาไม่นานนะครับ ก็เปรียบเทียบจากนานาที่เคยไปตกกันผมว่า
ถือถือว่าตัวเองเป็นโปรยัง
ถือว่าโปรไหมก็ยังนะครับผมแต่ก็ตกได้ครับผมก็ได้เยอะอีกนะบางทีก็เจ็ดสิบตัวแปดสิบตัวดูคลิปก่อนๆห้าร้อยตัวก็มีนะครับผม
นี่ อืม ไม่คุยไม่คุยไปตกหมึกแต่ละครั้งนี่หวังว่าจะได้หมึกไหมคะ
หวังว่าจะได้ไหมเหรอครับก็ ก็หนึ่งเลยก็ต้องหวังอยู่แล้วครับเพราะว่าไปเราไปตกหมึกเราก็ต้องหวังอยู่แล้วแต่ว่า ความผิดหวังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คู่กับ มนุษย์อยู่แล้วเราอาจจะไปแล้วไม่ได้หมึกก็มีครับแต่ไม่เป็นไรครับผมคือถือว่าไปเอาบรรยากาศนะครับผมไปผ่อนคลายนะครับคือเนี่ยคุณเห็นทะเลกว้างๆเนี่ย คุณสามารถปล่อยปัญหาทิ้งลงทะเลไปได้เลยครับผมคือทำให้เราสบายใจแล้วมีสติสติมากขึ้นครับ
แล้วถ้าเกิดไปแล้วไม่ได้นี่เฟลไหมคะแบบไม่อยากไปอีกแล้วไม่อยากไปตกอีกแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีความไม่มีความรู้สึกว่าไม่อยากไปครับผม ต้องไปแล้วต้องไปเอาให้ได้ครับคือวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ไปก็ต้องเอาให้ได้ครับ อืมประมาณนี้ครับ
อืมสุดท้ายนะคะคำถามนี้ก็อ่ะทำไมคุณถึงอยากไปตกหมึกในทุกครั้งที่คุณว่างเนี่ยคุณจะต้องไปตกหมึกตลอดเลยเห็นคลิปลงตลอดตลอดเลยเพราะมันได้จริงหรือว่า
ครับ ถามว่าอะไรอยากอะไรที่ทำให้ผมอยากไปตกหมึกใช่ไหมครับก็คือ
ค่ะ ใช่
ก็คุณดูบรรยากาศรอบๆสิครับ มันเป็นทะเล มันมีธรรมชาติ น้ำใสมีหาดทรายนะครับมีหินโขดหินนะครับผม คือมันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดจริงๆครับแล้วยิ่งได้ไปตั้งแคมป์นะครับผมคือปิกนิกพาเพื่อนพาฝูงไปก่อไฟนะครับกางเต็นท์ตกหมึกริมหาดทะเลนะครับ ผมว่าบรรยากาศแบบนี้มันหาได้ยากนะครับคือสมัยนี้คนก็ทำงานกันเยอะ โอกาสน้อยที่จะได้แบบมาแคมปิ้งแบบนี้ซึ่งผมวันนี้ได้มีโอกาส ได้มาทำตรงนี้คือผมว่า มันมีความสุข มันเป็นมนต์เสน่ห์ มันเป็นความสุขของผมครับผม แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับ ที่มีโอกาสนะครับ อยากได้มา แนะนำให้มาตกหมึกครับ มาตกปลาตกหมึกแถวแบบ บรรยากาศใหม่ๆบ้างเงี้ยครับผม ผมว่ามันมีความสุขอย่างนี้เลยครับผม
โอเคค่ะ